สวัสดีค่ะ ปุ้ยจาก RegentHome Car นะคะ วันนี้นะคะเอาใจนะคะสำหรับแฟนคลับนะคะที่กำลังหารถ SUV นะคะ ขับเคลื่อนนะคะ สี่ ล้อนะคะ แล้วก็พร้อมพาลูกค้าไปทั้งคนทั้งของเลย คือว่าได้ง่าย ๆ ว่าจุทั้งคนจุทั้งของขุมพลังนะคะ มหาศาลเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็คือ Honda นะคะ ซี อาร์ วี คันนี้นั่นเองนะคะ Honda ที่ปุ้ยนำมารีวิวนะคะ คันนี้นะคะเป็น HONDA CRV นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นะคะ เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ คันนี้นะคะ ป้ายแดงขายอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่น บาท แต่ RegentHome Car หั่นราคาให้เหลือครึ่งหนึ่งเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าขายเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ประหยัดเงินไปตั้งโอ้เจ็ดแสนกว่าบาทเลยทีเดียวค่ะ ถือว่าคุ้มมากๆเลยนะคะ จุดดีของคันนี้มีอะไรบ้าง เราไปชมมาพร้อมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะปุ้ยชอบมากเลยนะคะ คันนี้นี่ดีไซน์มันค่อนข้างสวยมากเลยนะคะ มันมีเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ แล้วก็สังเกตไหมคะ กระจังด้านหน้าเขาแบบออกแบบมาแบบให้ทันสมัยมากขึ้นนะคะ ไม่ดูเชยนะคะ ลูกค้า นี่ค่ะ เป็นกระจังโครเมียมนะคะ เป็นสีนะคะ รู้สึกจะเป็นบรอนซ์เงินเนาะ ตัดกับสีดำนะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะ แบบออกแบบมาให้ทันสมัยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนใช้ก็จะจะไม่รู้สึกว่าเชยหรือว่าอะไรทันยุคทันสมัยแน่นอนนะคะ และที่สำคัญนี่ไฟตัดหมอกก็มีให้ครบเลยนะคะ ลูกค้าแอบดูนิดนึงชำเลืองดูนิดนึง ไม่มีสเกิร์ตนะคะ ลูกค้าแต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้าอยากได้นะคะ เดี๋ยวเราจัดให้นะคะ ตามเงื่อนไขนะคะ ที่คุยกับน้องเซลล์คุยหน้างานได้เลยค่ะนะคะ แล้วก็ในส่วนของล้อแม็กนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้นะคะแม็กนะคะ ขนาดอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ยางดีนะคะยางปี สองพันยี่สิบ ไปเลยนะคะ ใช้ได้อีกตั้งหลายปีเลย ถือว่าคุ้มค่ามากๆ ไม่ต้องมาเสียตังค์นะคะ เปลี่ยนยางใหม่ได้เลยนะคะ ใช้กันแบบจุใจเต็มๆกันไปเลย นี่เหลือบมาดูนิดนึงนะคะ ภาษีนะคะ ถึงปีหน้ากันไปเลยค่ะ โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นนะคะ ยางก็ใหม่ ภาษีก็ถึงปีหน้าเลยนะคะ รถนะคะ พร้อมใช้นะคะ คาสปามาให้เรียบร้อยแล้วไม่พอนะคะ ลูกค้ามีการตรวจ inspection นะคะ ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ inspection เนี่ยก็เป็นเหมือนเครื่องมืออย่างหนึ่งในการช่วยลูกค้าในการดูรถนะคะ เราจะมีตรวจโครงสร้างหลักๆของรถนะคะ ประมาณเกือบร้อยรายการทำให้ผู้ซื้อรถมือสองมั่นใจได้ว่าได้รถดีไปใช้อย่างแน่นอน ไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนค่ะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับและพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยวนะคะ เอ๊ะ ดูนิดนึง มีเสาแหลกหลังคาให้ด้วยนะคะ ลูกค้านะคะ เสาแหลกหลังคาเนี้ยนะคะ ทางเรานะคะก็คือเพิ่มชุดแต่งให้กับลูกค้านะคะ มีเสาแหลกหลังคาแล้วก็มีในส่วนของบันไดข้างให้ด้วยนะคะ ซึ่งมูลค่าของชุดแต่งนะคะ ก็หลายหมื่นแล้วนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆเลย อันนี้คือแต่งให้ฟรีเลยนะคะ ลูกค้า ลูกค้าสังเกตไหมคะ ว่ารถ ซี อาร์ วี นะคะ รถเนี่ยคือไม่ได้แบบไม่ได้สูงมากนะคะ จะอาจจะต้องมีบันไดนะคะ แต่ที่แน่ๆเหนือน้ำท่วมได้แน่นอนนะคะ และบันไดเนี่ยที่เราแต่งให้เนี่ยค่ะ ก็อาจจะอำนวยความสะดวกให้สำหรับนะคะ ผู้สูงอายุนะคะ หรือไม่ก็กลุ่มนะคะ ที่เป็นแบบเด็กเล็ก ๆนะคะ เวลาปีนขึ้นปีนลงก็จะได้สะดวกนะคะ ลูกค้าได้แบบฟรีๆไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ไม่ต้องเสียเงินเพิ่มเลยนะคะ ก็มือจับนะคะเป็นแบบโครเมียมนะคะ ลูกค้าแล้วก็ที่ปุ้ยชอบอีกอย่างหนึ่งนะคะ มันเป็นดีไซน์ของเขามันแต่งด้วยคิ้วนะคะ ขอบกระจกแบบโครเมียมนะคะทำให้รถสีขาวนะคะ ซึ่งฟิล์มเนี่ยติดให้เราเรียบร้อยแล้วตัดกันนะคะ ได้อย่างลงตัวมันทำให้รถเนี่ยดูแบบโดดเด่นมีมิติขึ้นมานะคะ อีกระดับหนึ่งนะคะอ่ะตอนนี้อ่ะที่บอกไว้ว่ารถเนี่ย ซี อาร์ วี นะคะเป็นรถครอบครัวนะคะไลฟ์สไตล์เหมาะกับคนที่แบบใช้ชีวิตแบบครอบครัวนะคะ จะเป็นวัยรุ่นหรือวัยทำงานก็เหมาะสำหรับทุกวัยนะคะ พร้อมลุยกับคุณไปทุกที่เลยนะคะ ก็รองรับนะคะได้ถึง อี แปดห้า เลยนะคะ ปัจจุบันนะคะเมื่อกี้ให้น้องเช็คราคาแล้ว น้ำมันนะคะแก๊สโซฮอล์เนี่ยปัจจุบันเราอยู่ที่ลิตรละประมาณ ยี่สิบแปด บาทเนาะ ยี่สิบแปด บาทนะคะ แล้วก็ถ้าลูกค้าใช้ อี แปดห้า เนี่ย อี แปดห้า ตอนนี้น่ะราคาได้อยู่ประมาณสัก ยี่สิบสอง บาทนะคะ ก็ถือว่าทำให้ลูกค้าเนี่ย คุ้มค่ากับเงินในกระเป๋า มันสามารถก็เรียกว่าอะไร ลดค่าใช้จ่ายไปได้ประมาณลิตรละหกบาทเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้เนี่ยเรากำลังดูในส่วนของ ด้านหลังนะคะโคมไฟด้านหลังนะคะ สวยมากเลยค่ะลูกค้า ซูมใกล้ๆซูมชัดๆนะคะ นี่นะคะโคมไฟนะคะใส่กิ๊บเลยค่ะลูกค้า ไม่ได้มีรอยแตกหรือว่ารอยร้าวเลยนะคะ ให้ดูเลยนะคะนี่ สวยมากเลยนะคะ อันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ เมื่อกี้ปุ้ยได้แจ้งไปแล้วเนาะตอนต้นรายการนะคะอ่ะโอเค แล้วก็มีนะคะไฟเบรกดวงที่สามนะคะ แล้วก็มามีคีบนะคะเสาอากาศวิทยุนะคะ เป็นแบบคีบหางฉลาม อันนี้คือคีบหางฉลามนะคะ ที่เขาเรียกกัน ซึ่งบางคนชอบนะคะ มันจะมีเสาอากาศวิทยุแบบอีกแบบหนึ่งอะค่ะ ที่มันเป็นแบบสูงปี๊ดเลยอะค่ะ อันนั้นก็จะมีข้อเสียเวลาแบบขึ้นใต้ตึกเนาะ บางคนเขากลัวเดี๋ยวจะโดนเสาอากาศนะคะ เสียก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นดีไซน์ที่แบบสวยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาขึ้นตึกสูงๆก็ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่ชนไม่ชนเพดานแน่นอนนะคะอ่ะโอเค มีที่ปัดน้ำฝนหลังนะคะ ลูกค้าแล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ บ่งบอกเลยนะคะว่าขับสี่ขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะ ด้านหลังฝาหลังก่อนที่จะเปิดทางด้านในนะคะ ลูกค้าสังเกตไหมคะ มันก็จะมีในส่วนของ Park Sensor นะคะ เตือนระยะจอด ข้อดีของ Park Sensor นะคะ ก็เวลาช่วยลูกค้าเนี่ย เวลาในการถอยหลัง มันก็จะมีเสียงเตือนระยะจอดทำให้ลูกค้าเนี่ยไม่ชนในสิ่งกีดขวางได้นะคะ ตรงนี้ ส่วนด้านหลัง มีกล้องส่องถอยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปเช็คให้ดูในส่วนของด้านในเนาะ ด้านหลังนะคะ นี่ค่ะ ให้ดูแบบกว้างๆเลยนะคะ โดยรวมนะ เป็นรถแบบแนว ห้า ที่นั่งนะคะ การพับเบาะเนี่ย เพียงแค่ลูกค้าใช้แค่ปลายนิ้วสัมผัสก็สามารถพับเบาะแถวสองได้ นะคะ ตรงนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ ตรงนี้นะ อ่ะ อีกข้างหนึ่งก็ทำได้เช่นเดียวกัน พับเบาะค่อนข้างง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้า คือไม่ต้องออกแบบออกแรงเยอะนะคะ เพียงแค่ปลายนิ้วสัมผัสลูกค้าก็สามารถพับเบาะได้นะคะ ลูกค้า นี่มาดูก่อนดีกว่า เอ๊ะ รถที่เราจะซื้อเนี่ย มียางอะไหล่อุปกรณ์ถอดล้อแม่แรงครบไหม โอเค ตามมาดูกันเลยค่ะ โอ้โห นะคะ ยางอะไหล่นะคะ อุปกรณ์ถอดล้อนะคะ แม่แรงครบเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลูกค้าที่จะตัดสินใจเลือกซื้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้อุปกรณ์ครบเลยนะคะ ค่อนข้างสมบูรณ์เลยทีเดียวนะคะ มีการตรวจ inspection ใบ certificate ให้ลูกค้าครบเลย ได้รถดีใช้อย่างแน่นอนนะคะ เรามาดูในส่วนของโช้คนะคะ ด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็ยังใช้งานปกติ นะคะ แม้กระทั่งแบบพวกนะคะ ไฟเบอร์ด้านหลังนะคะ ก็ไม่มีรอยเลยนะคะ ลูกค้า เนียนๆเลยนะคะ ลูกค้าเนียนเนียนเนียนทั้งเนียนเนียนนะคะ เนียนมากเลยนะคะ เมื่อกี้เมื่อกี้ที่แบบบอกไปนะคะ ก็คือมีกล้องส่องถอยนะคะ ให้ลูกค้าด้วยตรงนี้นะคะ มีกล้องส่องถอยด้วยนะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยพอสังเขปแล้วนะคะ ก็ เดี๋ยวดูในส่วนของด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็ที่ปุ้ยชอบมากๆเลยนะคะ ก็มันมีมันมีกล้องส่องถอยให้ด้วย หลายๆ คนอาจจะมองว่ามันเป็นแบบนี้ มันเป็นหน้าจอแบบนี้ มันจะมีกล้องส่องถอยตอนไหนนะคะ แต่ปุ้ยเข้าเกียร์ให้ดู นี่นะคะ กล้องส่องถอยนะคะ ตัวนี้จะอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะ อย่างที่ปุ้ยบอกอะค่ะ เป็น Honda ซี อาร์ วี นะคะ ปี สองพัน นะคะ สิบสี่ นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว E โฟร์ wheel ขับ สี่ นะคะ RegentHome Car ขายแค่เพียง หกแสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเอง กล้องส่องถอยอยู่ตรงนี้นะคะ ลูกค้า อ่ะมีหลายๆคนถามเลยว่าพี่ปุ้ยค่ะอ่าโอเคว่ามันมีในส่วนของหน้าจอ ถ้าเกิดจะทำเป็นหน้าจอ Android ทำได้ไหมทำให้ได้นะคะ ซึ่งลูกค้าหลายๆคนชอบมากนะคะ เราสามารถนะคะแต่งประดับยนต์เพิ่มได้นะคะ เป็นหน้าจอ Android ก็ได้เช่นเดียวกัน มันก็จะมีฟังก์ชันครบในส่วนของ Navigator นะคะ กล้องส่องถอยบลูทูธอยากได้สเปคแบบไหนนะคะ ก็แจ้งมาได้เลยนะคะ แล้วก็จัดให้ได้เช่นเดียวกันนะคะอ่าคันนี้นะคะจะเป็นระบบถุงลมนิรภัยแบบคู่นะคะ ลูกค้านะคะ แล้วก็ สภาพความสมบูรณ์ของคันนี้นะคะ ปุ้ยให้ค่อนข้างเยอะมากเลยค่ะคันนี้ก็ตีประมาณสัก แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะนะคะ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสภาพรถมือสองถือว่าเป็นเกรด A เลยนะคะคอนโซลด้านหน้านะคะปุ้ยจะให้ไล่ดูตั้งแต่คอนโซลด้านหน้านะคะคอนโซลด้านหน้านะคะไม่มีแตกนะคะไม่มีรอยร้าวเลยนะคะไล่มาถึงระดับเครื่องเสียงนะคะเครื่องเสียงทุกอย่างก็
การแข่งขันครั้งนี้จัดขึ้นในสถานการณ์ที่ยากลำบากเป็นอย่างยิ่ง
ใช้งานได้ปกตินะคะ อ่ะแต่ว่าตอนนี้มีติดเรื่องข่าวอยู่นะคะก็
เนื่องจากสถานการณ์
แล้วก็เปิดเสียงมากไม่ค่อยได้นะคะเพราะว่ามันมีเพลงที่สงวนลิขสิทธิ์อยู่อันนี้ก็ต้องขออภัยลูกค้าด้วยนะคะ อ่ะ แอร์นะคะเป็นระบบแอร์แบบ ปรับได้ทั้งซ้ายขวานะคะลูกค้านะคะจะเรียกหนาวก็ได้ถ้าใครหนาวก็ปรับปรับให้มันอุณหภูมิสูงขึ้นมาหน่อยถ้าเกิดใครร้อนก็ปรับอุณหภูมิให้มันเย็นมาหน่อยมันก็สามารถปรับได้นะคะ เช่นเดียวกันนะคะเดี๋ยวเรามาลองเชนเกียร์ดูก็ได้นะคะว่ามันจะสะดุดหรือเปล่า R นะคะแล้วก็ N นะคะเกียร์ว่างก็ยังปกติอยู่ดีนะคะก็ไม่มีสะดุดเลยนะคะลูกค้าไม่มีสะดุดเลยนะคะ อ่ากล้องส่องถอย นะคะ ลองวอร์มเครื่องเบาๆดูนะคะลูกค้า เสียง smooth มากเลยนะคะ อ่ะพอประมาณนี้นะคะ เครื่องยนต์โอเคทุกอย่างโอเคหมดเลยนะคะตอนนี้เรามาดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างตรงนี้นะคะก็จะมีที่วางแก้วนะคะลูกค้า น่าจะได้ถึงสามใบเลยนะคะถ้าเกิดเป็นแก้วน้ำเนี่ยน่าจะได้ถึงสามใบเลยนะคะสำหรับลูกค้านะคะที่ชื่นชอบนะคะเครื่องดื่มจิบกาแฟนะคะหรือแม้กระทั่งเป็นขวดน้ำนะคะตรงนี้ก็วางได้หมดเลย ยู เอส บี นะคะจะอยู่ตรงนี้นะอยู่ในกล่องนี้นะคะแล้วก็จะมีในส่วนของ power outlet นะคะ power outlet เนี่ยตอนนี้ที่ปุ้ยเห็นมันมีอยู่สองจุดนะคะมีอยู่ตรงนี้แล้วก็มีตรง ในส่วนของกล่องนะคะที่รองแขนนะคะตรงนี้ก็สามารถชาร์จอุปกรณ์นะคะมือถือได้เช่นเดียวกันโอเคนะคะแล้วก็เป็นพวงมาลัยนะคะแบบ multi function นะคะมีบลูทูธให้ด้วยนะคะแล้วก็มีในส่วนของ cruise control นะคะ cruise control นะคะ ส่วนกระจกมองข้างนะคะอ่ะเดี๋ยวจะให้น้องนะคะ พับไฟฟ้านะคะ อ่า กระจกนะคะใช้ได้จริงนะคะแล้วก็เปิดปิดได้ปกตินะคะทั้งสี่บานนะ เปิดปิดได้หมดเลยนะคะ ทั้ง สี่ บานนะคะ ใช้งานได้ปกติหมดเลยนะคะ แล้วก็พร้อมกับนะคะ ติดฟิล์มลามิน่านะคะ ให้เรียบร้อยแล้วนะคะคันนี้ โอเค งั้นต่อไปนะคะปุ้ยจะไปดูในส่วนของด้านหลังนะคะ แต่ก่อนที่จะไปในส่วนของด้านหลังเนี่ย จะพูดถึง feeling ในการนั่งนะคะ นั่งหรือว่าขับนะคะ มันเป็นแบบไหน เนื่องจากรถ ซี อาร์ วี นะคะเป็นรถแนวครอบครัว แล้วก็เป็นรถที่ใครๆก็นิยมอยู่แล้วนะคะ แม้กระทั่งผู้บริหารเราก็ใช้นะคะ อันนี้เป็นรถที่มีทัศนวิสัยในการมองเห็นนะคะ ค่อนข้างแบบชัดเจนนะคะ แล้วก็ไม่สูงเกินไป แล้วก็ไม่ต่ำจนเกินไป แล้วก็ที่ตอบโจทย์ใช้งานอย่างที่บอกว่าคนขับอะค่ะ บอกคนขับที่ปุ้ยนั่งอยู่เนี่ย คือมันสามารถปรับได้ถึง แปด ทิศทางเลยทีเดียว แล้วก็มีที่หนุนหลังไฟฟ้าให้ด้วยนะคะ ซึ่งชอบมาก คือมันแบบสะดวกสบายอะให้ฟีลรู้สึกว่าเหมือนกับนั่งแบบ มันจะมีพวก Accord เนาะคะ Accord พวก Camry แล้วก็ Teana มันก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าเช่นเดียวกันนะคะ มันให้ความรู้สึกแบบมันความสะดวกสบายให้แบบมากเลยอะคุ้มมากนะคะ ซื้อเถอะค่ะ คุ้มสุดๆนะคะ โอเค ตอนนี้ไปดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างเลยดีกว่า โอ้ปุ้ยชอบมากเลยนะคะว่ารถคันนี้ค่ะค่อนข้างใช้งานง่ายนะคะ แล้วก็ในส่วนของประตูนะคะ สามารถเปิดอ้าได้ถึงประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเลยทีเดียวค่ะลูกค้า เวลาลูกค้าถือของมาเวลาใส่ตรงนี้ค่ะ มันก็ค่อนข้างที่จะอำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะ ซึ่งรถบางคันเนี่ยขอโทษนะคะ มันได้ประมาณแค่นี้ มันค่อนข้างแคบ เดี๋ยวเปิดให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้มันค่อนข้างกว้างมากเลยนะคะ ในการที่จะใส่ของนะคะ มันก็สะดวกนะคะ ตอนนี้นะคะเมื่อกี้เราเอ่อที่ปุ้ยสาธิตเนี่ยเป็นคันกดนะคะ กดพับเบาะจากในส่วนของเอ่อคันโยกด้านหลังนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็สามารถพับเบาะได้อีกวิธีหนึ่งมันจะมีเชือกนะคะ ดึงในส่วนของด้านข้างนะคะ พอดึงปุ๊บเนี่ย มันก็จะมามาหมดเลยนะคะ ลูกค้า เป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการพับอีกวิธีหนึ่งนะคะ ที่จะ บอกลูกค้านะคะ มันก็จะเป็นแบบแนวราบทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถใส่ของได้อีกเช่นเดียวกัน ข้อดีของ ซี อาร์ วี ที่ใครๆก็อยากใช้อย่างที่บอกอะค่ะว่ามันมีประโยชน์ก็คือว่ามันสามารถพับเบาะได้ อันนี้พับเบาะได้ทั้งสองวิธีเลย แล้วก็เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ที่กว้างกว้าง แล้วก็เป็นรถของยี่ห้อตลาด ซื้อง่ายขายคล่อง แล้วก็เป็นแบรนด์หลักที่ คนนิยมใช้กันนะคะ ซื้อง่ายขายคล่องเอาเป็นว่าไม่มีตกยุคแน่นอน แล้วก็ส่วนนะคะในส่วนของแถวหลังนะคะ ปุ้ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันร้อนเลย เพราะว่ามันมีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ลูกค้า มีแอร์หลังให้ด้วยนะคะ ค่อนข้างเย็นสบายนะคะ ตรงนี้มีที่รองแขนไหมอ่ะ นี่ มีที่รองแขนให้ลูกค้าด้วยนะคะ ลูกค้า มีที่รองแขนแล้วก็มีที่วางแก้วให้ด้วยนะคะ จิบกาแฟนะคะสวนเสเฮฮาก็ค่อนข้างครบครันเลยนะคะ ลูกค้า และที่สำคัญนะคะ ลูกค้าเบาะค่ะเบาะสภาพเบาะค่ะ ใหม่มากเหมือนใหม่มากๆเลยนะคะ นุ่มมากด้วยนะเป็นหนังแบบหนังนุ่มนั่งสบายค่ะ มันกว้างค่ะ กว้างมากเลยนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับทุกคน ทุกสรีระนะคะ ทุกสรีระคือทุกคนนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับนะคะลูกค้านะคะ คุณลูกค้าท่านใดนะคะ ที่ว่ามีผู้โดยสารนะคะ เป็นแบบเด็กเล็กๆนะคะ ก็อาจจะมีแบบขวบหนึ่งสองขวบสามขวบอะไรแล้วแต่นะคะ ก็จะมีนี่เขาเรียกว่า ไอโซฟิก นะคะ ตรงนี้ค่ะ มันก็จะมีเนี่ยเราเอามือนะคะแหย่ไป มันก็จะมีแบบเป็นเหล็กอะค่ะ ที่เกี่ยวกับขาคาร์ซีทของเด็กได้นะคะ พวกนี้นะคะ โอ้โหอำนวยความสะดวกให้สุดๆขนาดเนี้ยแต่ไม่ตัดสินใจซื้อไม่ได้แล้วล่ะ รีบเลยค่ะ รถสวยๆที่ดีเจนะมีตั้งหลายคันเลย แต่คันนี้ที่อยากแนะนำเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันประโยชน์มันมากมาย แล้วมันก็คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆอ่ะประหยัดกว่าป้ายแดงตั้ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะลูกค้า Inspection ก็ครบ สภาพสมบูรณ์ รถไม่มีจมน้ำไม่มีชนหนักแน่นอนนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์นะคะสี่สูบนะคะ แล้วก็ไปดูกันว่ามีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมาหรือยัง โชว์ให้ดูได้เลยนะเนี่ย นี่นะคะ ลูกค้าคะ น้ำมันใสมากเลย ตรงนี้ใส่กิฟเลยนะคะนี่หัวน็อตนะคะ ก็ไม่ได้มีขยับเขยื้อนนะคะ ไม่ได้มีขยับเขยื้อนนะคะ ลูกค้านะคะอันนี้ตามสภาพเลยสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ คานแท้คานเดิมค่ะ หัวน็อตก็คือสภาพปกตินะคะ ไม่มีขยับค่ะ คานแท้คานเดิมนะคะ ลูกค้า ห้องเครื่องค่อนข้างสะอาดมากเลยนะคะ แล้วก็ฉนวนกันความร้อนนะคะ ยังอยู่ครบเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็สติกเกอร์มาตรฐานมอกก็อยู่ครบนะคะ เล็บจิกไปถามว่าเข้าหรือเปล่าอ่ะเข้านะคะ เข้านะคะก็คือแล้วก็รอนแท้รอนรอนแท้รอนเดิมค่ะ ตรงนี้นะคะ ไม่ได้มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะ ลูกค้าสังเกตนะคะ ไม่มีรอยบิดเบี้ยวเลยนะคะ พวกยางนะคะ ยางพวกนี้นะคะ ที่ติดมากับตรงฝากระโปรงอะค่ะ ก็ไม่มีรอยขาดเลย เนี่ยสภาพสมบูรณ์มากเลยนะคะ ลูกค้า สมบูรณ์มากเลยฉนวนกันความร้อนก็อยู่ครบด้วยนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปค่ะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะสองรุ่นนะคะ สองพัน ซีซี นะคะ สองจุดศูนย์ ตัว E นะคะ โฟร์ wheel ขับสี่นะคะ แล้วก็ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า แรงม้าค่ะ ตามหานะคะ HONDA CRV คันนี้ปุ้ยแนะนำเลย เจ๋งมาก เจ๋งจริง คุ้มสุดๆนะคะ ปุ้ยนะคะก็ขอฝากนะคะ HONDA CRV คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ รุ่น สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว อี โฟร์ wheel คันนี้นะคะ ที่มาพร้อมด้วยราคา หกแสนสองหมื่นห้าพัน นะคะ ในขณะที่ป้ายแดงนะคะ ขายตั้งแต่ล้านสามกว่าๆเลยนะคะ ประหยัดเงินในกระเป๋าไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวสำหรับลูกค้านะคะ ผ่อนเพียงแค่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ปุ้ยนะคะ แล้วก็ทางทีมงาน RegentHome Car นะคะ ก็ต้องฝากนะคะ HONDA CRV นะคะน้องสุดหล่อคันนี้นะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ สองจุดศูนย์ นะคะ ตัว อี โฟร์ wheel ขับสี่ นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของแฟนคลับที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ รถคันนี้ดีอย่างไรกันนะคะ ก็เหมาะสำหรับไลฟ์สไตล์นะคะ ของคนที่ใช้ชีวิตนะคะ ทั้งในเมืองนอกเมืองได้หมดเลยนะคะ ขึ้นเขาลงห้วยทุกอย่างได้หมดเลยนะคะ เพราะมันพร้อมพาคุณลูกค้าลุยได้ทุกสถานที่เลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็สามารถซื้อได้ทุกสาขาอาชีพเลยทีเดียวนะคะ ก็ขอฝากรถคันนี้ไว้ด้วยแล้วกันนะคะ โอเค ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญฝากกด Subscribe ในช่อง YouTube ไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ